ครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยครับผมตอนเช้านะเดี๋ยวมาดูชมกันอันนี้ ตอดำสวยนะตอนนี้กำลังใหญ่อ้วนสวย ไม้กำลังแตกกิ่งนะกำลังแตกกิ่ง กำลังให้กิ่งครับผม อันนี้เป็นเพชรพันล้านนะเพชรพันล้านแท้ๆเลยนะอันนี้เป็นกิ่งของเพชรพันล้านเพชรพันล้านเป็นไม้ชั้นเดียวนะดอก จะออกสวยและดอกใหญ่ด้วยแล้วก็จะออก สีที่สวยนั่นแหละ เนี่ยคือไม้ที่เราจะไปเขี่ยเกสรไปสร้างแม่พันธุ์ต้องเอาไม้แบบนี้ไปเขี่ยเกสรไปสร้างแม่พันธุ์หรือว่าจะไปเสียบ อันนี้เพชรพันล้านนะ คู่นี้ไป300ครับผมถูกๆเลยนะ300 บาทอันนี้ไม้แม่พันธุ์นะ ผมเสียบแม่พันธุ์ให้ เป็นแม่พันธุ์ กิ่งแม่แท้ครับผมกิ่งแม่แท้ อันนี้เป็นไม้แบบนี้นะ ลองมาเสียบดู เป็นไม้ชั้นเดียวแหละเห็นดอกออกแล้วก็มีสีสันที่สดใสดีออกดอกได้เยอะ ก็ลองมาเสียบดูนะ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งอันนี้จะเป็น ไม้ลูกผสมของยักษ์สะอุนะ ก็ผสมแล้วก็ลองเพาะแล้วก็ลองมาเสียบเล่นๆดู แต่ก็ให้ดอกที่ดูสวยนะดูสวย ไม่ขี้เหร่หรอก อันนี้ก็สวยเหมือนกันอันนี้เสียบผาริมนะเสียบผาริม ถ้าให้น้ำบ่อยๆทุกวันได้ก็สวยแล้วก็อันนี้จะสร้างความได้เก็บแล้วก็ สีสันก็สวยนะให้ดอกเก็บต้นนั่นแหละ อันนี้ไป300พอ ชุดนี้300อันนั้นคู่นั้นสองต้น300อันนี้ชุดนี้300 บาท อันนี้จะเป็นชั้นเดียวเหมือนกัน ตัวเมื่อกี้ที่ถ่ายแหละนะ ก็ มาเกิดจากที่บ้านเองนั่นแหละไม่ ก็เลยชื่อก็เอาไปเรียกเอาก็แล้วกันนะเรียกเอาก็แล้วกัน อันนี้สวยนะลักกี้ สวยมากนะตอนนี้ อันนี้250 บาทนะคู่นี้ จ่าย250 บาทเอาคู่นี้ไปเลย อันนี้เป็นไม้แบบนี้นะอันนี้เป็นฮอลแลนด์นะผมว่าตอเขาสวยเห็นไหม ตอเขามีลีลานะเอาไปทำเป็นบอนไซได้นะตอสวยนะผมเลยเอาไม้ฮอลแลนด์ธรรมดามาเสียบจริงๆถ้าไปเสียบตัวอื่นจะสวยมากนะแต่ว่าก็ลองเอามา ใส่ฮอลแลนด์ดูว่าฮอลแลนด์กับฮอลแลนด์ด้วยว่าเอาฮอลแลนด์ ตัดกิ่งเสียบมันแหละเผื่อว่าดอกเขาจะออกมา เยอะๆไหมก็ลองทำดู ก็เอาตามที่พูดนี่แหละนะเอาเห็นกันว่าเป็นแบบนี้แบบนั้น อันนี้รากคดเคี้ยวหน่อยประมาณนี้นะอันนี้ให้น้ำไปก็เห็นไหมกิ่งก้านมาสมบูรณ์เลย ดอกไม่ขี้เหร่นะ เนี่ย ไป200ครับผม อันนี้เป็น เนี่ยอันนี้จะเกิดก่อนเพราะว่าไม้ไม่ค่อยได้ให้น้ำไม่ดูแลเอานะกิ่งก้านก็พอมีแหละแต่ว่า ไม้เหล่านี้ตัดกิ่งได้แต่งกิ่งได้หมดนะอันนี้เป็นซาอุนะครับผมเป็นซาอุ อันนี้ตัวนี้จะสวยนะในอนาคตเนี่ยซาอุตัวนี้ อันนี้ก็ไป200ครับผม200ไป อันนี้ชุดนี้ซาอุ200ชุดนี้ก็ไม้ตอฮอลแลนด์ไป200ชุดนี้ไป250 บาท ชุดนี้ไป300ชุดนี้ไป300ครับผม อันนี้ เอาไปทำพันธุ์ต้องเอาตัวนี้ไปนะเอาไปทำพันธุ์ต้องเอาตัวนี้ไป ก็มาเท่านี้นะครับผมขอบคุณท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากครับผมขอบคุณ แต่ว่าถ้าจะเอาเยอะๆเอาเหมาหมด ราคา ว่ากันอีกครั้งหนึ่ง โอเคขอบคุณมากครับผมขอบคุณที่มาเยี่ยมชมนะขอบคุณสวัสดีครับ